เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul อีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับกาชาพันปีนะครับเป็นของเบียคุยะแล้วก็เอสนอตนะฮะ กาชานี้มาวันที่ 16 เดือน 11 ถึงวันที่ 30 เดือน 11 นะครับก็มาทั้งหมด ครึ่งเดือนเลยกลางเดือนถึงท้ายเดือนเลยนะฮะ ของดีหน้าตู้ก็คือ เอสนอต กับคุจิกิเบียคุยะนั่นแหละก็เป็นตัวที่เท่แบบจัดๆเลยนะแล้วก็เป็น rate ที่ดีครับ rate ดีมาก rate step 3 step 6 step 10ครับแล้วก็13 16 20ครับแล้วใครที่เกลือจัดๆนะครับ rate ดีขนาดนี้ยังไม่ออกเกลือจัดๆ step ที่25ครับ step รองสุดท้ายครับเอาตั๋วไปเปิดเลยครับเลือกตัวใหม่1ตัวที่คุณอยากได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น เอสนอต หรือว่าคุจิกินะฮะ ตัวไหนก็ได้ครับ step 26ก็แนะนำว่าอย่าหาเปิดแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมขอพูดหน่อยสำหรับตัวร่วมตู้นะฮะ ตัวร่วมตู้ตัวแรกทางด้านของ มาสกินะครับมาสกิม่วงตัวนี้ดูดีครับโจมตีปกติแรงครับ มีเกาะครับแล้วก็มีท่าเสริมพลังนะครับสำหรับมาสกินะ เป็นตัวที่เริ่มเก่าแล้วแต่ว่าเล่นได้ดีในปัจจุบันครับ เล่นได้ดีแบบมากๆในปัจจุบันครับ สังหารและสังกัดนะต่อไปเป็นอิชินฟ้าครับตัวนี้ก็ เป็นตัวที่รองลงมาจากมาสกิครับตัวนี้ก็เล่นได้เหมือนกันครับไม่ได้ถึงกับ แย่นะ ก็คือเล่นได้มีบล็อกการหลบหลีก ของฮอลโลนะฮะตัวนี้ก็เล่นได้ดีเช่นกัน เป็นตัวที่เท่ตัวหนึ่งครับใช้ได้ ส่วนตัวที่เหลือผม ขอพูดแบบรวมๆนะฮะ คือมันแค่พอเล่นได้ครับมันไม่ได้ดูดีครับหลังตู้แบบน่ากลัวจัดๆเลยก็คือ ตัวร่วมตู้ ครับ เกือบทุกตัวในตู้นี้เลยนะคือมันเริ่มเก่ามากครับ เก่าแบบเก่ารอวันทำดาวแดงเลยครับ แล้วก็ ในปัจจุบันแทบจะเล่นด่านอะไรไม่ได้เลยครับนอกจากฟาร์มทั่วไป เอาไปฟาร์มเล่นนู่นเล่นนี่แบบทั่วไปได้อยู่ครับแต่เอาไปเล่นอะไรในจริงจังอะไรมันแทบจะเล่นไม่ได้นะครับ หอคอยธรรมดาก็เล่นได้อยู่นะแต่ถ้าเป็นหอคอยพิเศษน่าจะไม่ไหวแล้วนะถ้าเขาเอาไป ขึ้นในชั้นบนๆอันนี้น่าจะไม่ไหวแล้วนะครับ ก็พูดไปดูรวมโดยรวมไปแล้วกันนะ ส่วนตัวนี้ผมก็จะเปิดอยู่ ก็เดี๋ยวไปดู2ตัวหน้าตู้กันเลยเพื่อความรวดเร็วนะฮะ2ตัวหน้าตู้ครับตัวแรกของเราก็มาอยู่ที่เบียร์คุยะก่อนเลยตัวนี้โจมตีใกล้นะฮะ ท่า2โอ้เบียคุยะมีสถานะอ่อนแรงโอเค โยมทูตหัวหน้าหน่วยครับสังหารไร้สังกัดใส่ SP 860 ครับ ติดอ่อนแรงครับสำหรับท่าโจมตีใกล้แล้วก็มีลิงก์เฉพาะเมื่อพลังกายเต็มค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก 30% ครับเป็นลิงก์ที่ดีครับ skill passive ครับหลบฉุกเฉินบวก1ทะลุกาดสีแดงครับไม่สนกติกาของสีแดงครับแล้วก็ไม่ติดไฟครับยืนแช่บ่อไฟได้สบายชิวๆสบายหายห่วง ability ครับฮิตแรงบวก2เลยแรงอยู่ครับ ความเสียหายไม่ตาย 40% ติดสถานะบวก5วิครับ เมื่อติดอ่อนแรงครับความเสียหายทั้งหมดบวก 40% ครับ ติดอ่อนแรงบวกไปเลยอีก 40% แค่ติดอย่างเดียวพอนะ แล้วก็ยืดเวลาท่าเสริมพลังครับมีท่าเสริมพลังด้วยนะครับ barrier ตอนเริ่มบวก10ครับลด cool time ท่าโจมตีแรง 12% ครับเพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังครับ ก็ท่าเสริมพลังนี่จะทำให้เราเก่งขึ้นนะแล้วเพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังเนี่ย คือมันเป็น ability ที่ดูดีพอเรากดใช้ปุ๊บเราจะเก่งขึ้นแรงขึ้นนะครับ เฉพาะเมื่อพลังกายเต็มครับ skill แรงขึ้น 40% ครับอันนี้ไม่ค่อยability ดูแบบจะไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่แต่มีท่าเสริมพลังคือดีครับแล้วก็มีทางด้านของติดสถานะแล้วก็เลือดเต็มครับบวกอีกอย่างละ40นะมีทะลุกาสีแดงครับอันนี้ถือเป็นข้อดีครับได้ใช้แน่นอนในอนาคตนะครับ สำหรับดันผู้กัน แล้วก็ไม่ติดไฟ ฮิตแรงบวก2พื้นฐานฮิตแรงบวก2ถือว่าแรงครับปัจจุบันฮิตแรงบวก1ถือว่าไม่ค่อยแรงนะแต่ถ้ามีฮิตไม่ตายถือว่าแรงอันนี้เป็นฮิตแรงบวก2อันนี้ถือว่าแรงครับ มี barrier ตอนเริ่มบวก10ด้วย แจ๋วไปเลยแล้วก็มีท่าเสริมพลังครับสำหรับท่า2เป็นท่าเสริมพลัง ก็ดูดีครับสำหรับเบียร์คุยะนะสังหารไร้สังกัดด้วยก็เอาเป็นตัวเลือกสำหรับลงหอคอยแล้วก็ฟาร์มโน่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เป็นทะลุกาสีแดงนะถือว่าดีต่อไปเป็น เอสนอส ครับตัวนี้ เอสนอส ตัวนี้โจมตีไกลท่า2เป็นเกราะครับ Quincy Stanley สังหารไร้สังกัด SP 864 ครับแล้วก็มีริงลด cool time แรง 14% เป็นตัวที่นำมาริงได้ดีครับ skill passive ครับหลบฉุกเฉินบวก1ครับเฉพาะเมื่อพลังกายเต็มครับลด cool time ท่าโจมตีแรง 6% skill รีเร็วขึ้นนะครับเมื่อเลือดเต็ม ไม่ติดแข็งครับ ยืนแช่บ่อแข็งได้เลย ability ที่มีโอกาสได้ครับขอบเขตแรง 20% ฮิตแรงบวก2ครับ แรงนะแรง ความเสียหายถ้าไม่ตาย 40% ครับก็เท่ากับเบียคุยะเลยนะ ตัวนี้มี skill กว้างนี่ถือว่าดีส่วนเบียคุยะไม่มีนะครับแล้วก็เวลาติดสถานะผิดปกติบวก5วินาทีครับ ติดอ่อนแรงแรงขึ้น 40% แล้วก็ติด slow แรงขึ้นอีก 40% 2 สถานะนี้สามารถติดพร้อมกันได้ครับเมื่อติดพร้อมกันจะแรง 80% แต่เขาไม่มีติดสถานะง่ายขึ้นนะ อันนี้ก็ต้องดูกันทะลุกาสีน้ำเงินครับ แล้วก็จำนวนการใช้ barrier บวก2พลังกดดันวิญญาณบวก 80%เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติครับ ability นี้ถือว่าดีมากๆครับฮิตแรงบวก2บวกพลังวิญญาณก็โอ้เกือบจะ 300%เลยนะฮะแรงแรงดีนะเนี่ยแรงดีนะ มีทะลุกาสีน้ำเงินด้วยก็มีทางด้านของติดสถานะอีก 2 อันเลย อันนี้ก็ถือว่าดีสุดๆเลยครับ ก็มาดูสรุปอีกทีครับ ลิงก์ลด cool time แรง 14 ครับ ไม่ติดแข็งเลือดเต็ม skill รีเร็ว 6%ฮิตแรงบวก2ติดสถานะบวก 80 ติดสถานะบวกอย่างละ 40 กลายเป็น 80 นะฮะ แล้วก็ทะลุกาสีน้ำเงิน มี barrier บวก 5 ครับ ก็เป็นข้อดี อ้าว มีเป็นสังเวียนด้วยนะ ผมไม่ได้เลื่อนดูเลเวล125 ได้ 10 ครับ เพิ่มค่า status ทั้งหมดบวก 10 ได้รับไอเทมเสริมพลังเมื่อเริ่มบวก 2 ครับจำนวนการใช้ barrier เอ้ยจำนวนการใช้ทำให้ตายบวก1 super armor ครับ ก็เดี๋ยวต้องไปลองปั่นกันหน่อยแล้วในโหมดสังเวียนนะ ก็ใครเล่นคืนนี้ก็น่าจะได้เจอกันกับผมนะครับ โดย เอสนอส นี่แหละ อ้าว ยังไม่ได้เปิดนี่หว่าจะได้เหรอ อ๋อก็สรุปนะฮะ โดยรวม 2 ตัวหน้าตู้คือดูดีจัดเลย แล้วก็มาสกิที่พอได้ครับ ก็ทางด้านของอิชินก็ถือว่ากลางๆครับ ได้มาก็ไม่ได้แย่นะ ส่วนตัวที่เหลือผมมองว่าเกลือหมดเลย ถ้าได้มาคือเราแบบโอ้โห สวยสุดๆครับ ก็เดี๋ยวมาดูการเล่นของ 2 ตัวนี้กัน ก็มาดูทางด้านของ เอสนอส กันก่อนครับปึ๊บ โอ้ตีปกติไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะครับ ตีไกลแต่ว่าไม่ค่อยไกลมากสำหรับถ้าตีปกติก็เป็นหนามสีฟ้านะ ไม่แน่ใจว่าในอนิเมะเป็นสีฟ้าไหมผมยังไม่ได้ดูภาคพันปีในอนิเมะเลยนะฮะ ผมก็อ่านมังงะมาอย่างเดียวเลย ก็ดูผ่านๆครับ จากคนที่เอามา spoil นู่นนี่นั่นนะ จากคนที่โพสต์บ้างอะไรบ้างฮะ ก็ดูผ่านๆไป พอเข้าสู่วัยทำงานแล้วก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาไปดูมาแล้วตอนนี้ปึ๊บ skill 1ครับ ค่อนข้างไกลพอสมควร skill 2กลมด้านหน้ารวบแล้วก็ปล่อยไปครับ รวบคล้ายๆ vortex แต่ว่าไม่ได้เป็น vortex นะ รวบแบบ vortex แล้วก็ปล่อยไป อันนี้ถือว่าดีครับ skill 3กว้างแต่รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่นะเนี่ยปึ๊บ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 ฮะ skill 1ค่อนข้างพุ่งไปไกลพอสมควรนะฮะ กระต่ายตัวนั้นยังล้มเลยนะฮะ ไกลอยู่ ไกลนะเนี่ย จริงๆไกลนะเนี่ย จะ3กว้างอยู่ครับ โอเค ถ้า3กว้างนะ แต่ว่ารูปแอนิเมชันอ่ะ มันแลเหมือนแคบ เพราะมันมีรูปแค่แบบดวงตาไง ถ้า2ดีสรุปเคยคือสรุปง่ายๆ ถ้า1พอใช้ได้ ส่วนถ้า2คือดีฮะ ไม่ตาย ใช้เซมบงซากุระซะงั้นถ้า2คือดีครับ ดีตรงที่มันรวบแล้วก็ปล่อยไป ลักษณะคล้ายๆกับผมเดี๋ยวนะ ผมกำลังนึกถึงอิจิโกะฟ้าอายาคาชิครับ มันจะสร้าง damage ด้านหน้าแล้วก็ปล่อยไปพุ่งปูดนะฮะ ลักษณะคล้ายๆกัน แต่อิจิโกะมันจะไม่รวบนะ อันนี้มันจะรวบก่อนรวบฟึบแล้วก็ปล่อยฟิวไปนะฮะ เป็น skill ที่ดี แต่สำหรับใครที่เป็นสาย skill เล่นคล่องแบบปื๊ดปาดปื๊ดปาดอาจจะหงุดหงิดนะสำหรับการเล่นตัวนี้ครับ ผมว่ามันออกแนวเป็น auto ซะมากกว่า นะฮะ
どんな気分だ。
ป่ะเอาบังไคไปกิน
奪われた
ไม่ใช่บังไคตัวเองด้วยนะไอ้ที่ว่าเนี่ย
とどめを刺されるのは。
เรียบร้อยครับ จบไปสำหรับ เอสนอส นะ ถือว่าโอเค ดูดีครับ ก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากมายหรอก แต่ว่ามันก็แบบใช้ได้อยู่นะ ต่อไปเป็นเบียร์คุยะครับ เบียร์คุยะเขียว กดฟึบก็ให้ ก็ใครที่สงสัยอยากเล่น อยากทดลองเล่นก็ลองเล่นได้นะครับ ถ้าเล่นแล้วรู้สึกว่ามันไม่เก่งไม่โหด อันนี้ก็อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปมันง่ายๆนะ เพราะว่าการเล่นเนี่ยมันไม่ได้ใส่ของหรือว่าใส่ลิงก์อะไรนะครับ มันเอาการเล่นแบบตัวเปล่าๆมาเล่นให้เราดูนะฮะ มีเกาะครับ มีเกาะบาเรียบอก10เลย ฟัน โอ้ ฟันไกลครับ ฟันไกล ถ้าใครนึกไม่ออก คล้ายๆกับ อิจิโกะอาร์ตเขียวครับ ตัวนี้ฟันไกลแบบนั้นเลย แล้วก็แต่ว่ามันไม่ได้ฟันเร็วแบบนั้นดิ อิจิโกะอาร์ตเขียวมันฟันเร็วรัวนะฮะ อันนี้มันฟันแบบฟันไกลแต่ว่ามันไม่ได้รัว ใช้ได้นะเนี่ย ถ้าฟันใช้ได้ครับ ชอบมากเลยสำหรับถ้าฟันปกติ แต่ว่าเขาไม่ใช่สายปกติไงประเด็น ถ้า1ไกล ถ้า2กลมด้านหน้า ถ้า3กว้างครับ ไม่มี skill ไม่มีเพิ่มขอบเขต แล้วไง skill มันแลกว้างจังวะ แต่ถ้า1กับถ้า2แลแคบครับ มีถ้า3ท่าเดียวนะที่แลกว้างนะสำหรับ การดูรอบนี้นะเท่าที่สังเกตดูนะฮะ skill 1 skill 1เนี่ยติดใจตรงที่มันไม่ค่อยไกลนะฮะมา แคบด้วย เล็กๆเล็กๆสั้นๆครับ แล้วก็ปล่อยไปแบบ ไม่กว้างครับ ไม่กว้างไม่ไกลครับเนี่ยไม่กว้างไม่ไกล ถ้า3กว้างดีครับ ชอบมากเลย3กว้างดี ปุ๊บนะฮะไม่กว้างไม่ไกล ถ้า2ปึ๊บ อ๋อถ้า2ดูดเหมือนจะดูดนิดนึงนะฮะ รวบเหมือนกันแต่ไม่ปล่อยแบบเอสนอตครับ โอเค ถ้า3กว้างโอเคถ้า3ดีครับถ้า3คือดี ถ้า2คือพอใช้ถ้า1คือค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ แต่ ability เขาดีอยู่นะ พิษแรงบวก2เลยแล้วก็มีเพิ่มประสิทธิภาพถ้าเสริมพลังด้วย ถือว่าแจ๋วไปเลยครับ บึบ โอ้ย แกทำฉันเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยอึบ ก็ นะจบไปสำหรับการรีวิวเบียร์คุยะนะ ก็ถือว่าโอเคครับดูดีability ดูดีเล่นได้ดีครับผ่านครับใช้ได้อยู่ ไม่ถึงกับแย่นะสำหรับผมไม่ถึงกับแย่ครับแล้วก็เท่มากด้วยเป็น คู่ที่กำลังเชื่อเฉือนกันอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าก็เดี๋ยวก็กลับมาเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ